เมื่อก่อนเนี่ยทำงานประจำเจ้าแล้วทีเนี้ยลาออกจากงานมาเจ้าบ้านทำลำไยนักเนาะแม่เปิ้นก็บ่นเนาะซื้อปุ๋ยมาใส่ลำไยเพราะว่ามันแปลงทีนี้เราก็จะเริ่มว่าเอ๊ะเราจะอย่างใดที่เราบ่ต้องไปซื้อเคมีที่แปลงๆนั้นเนี่ยนะก็เริ่มเข้าไปศึกษาแล้วมาเจอว่าอ๋อ ไส้เดือนเนี่ยมันก็สามารถทำปุ๋ยได้แฮะเริ่มเลี้ยงในบ่อซีเมนต์กลมๆเริ่มจาก3กิโลแล้วก็เราเลี้ยงใน3บ่อเอ้ามาได้ปุ๋ยออกมาเยอะเลยอันนี้ก็มันคือปุ๋ยนะตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่แต่หลังจากนั้นนะคะเราก็เลยเริ่มที่จะขยายเจ้าเพาะเลี้ยงไปเรื่อยๆที่หน้าฟาร์มขายกิโลละ10 บาทเจ้าคืออยากให้คนในชุมชนน่ะลดการใช้เคมีลงเจ้าถ้าราคามันเต้ากับเคมีอ่ะเจ้า
ครับ
คนเปิ้นจะหันไปใช้เคมีกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขายแม่พันธุ์คือขายตัวไส้เดือนเนี่ยนะคะเพื่อกับลูกค้าที่เอาไปเพาะเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยแล้วก็เอาไปตกป่าคือจะมาทุกวันค่ะจะมีลูกค้า
อืม ครับ ครับ
walk in เข้ามาทุกวันเลยเจ้ารายได้ของฟาร์มทั้งหมดอยู่ที่เฉลี่ยเดือนละประมาณ
อืม
30,000 บาทเจ้าต่อเดือนค่ะ จะขอแนะนำว่าควรจะเริ่มต้นหัดเลี้ยงในปริมาณน้อยๆก่อนเจ้าเพื่อให้เฮาได้หูจักไส้เดือนถ้าเราจะเพิ่มปริมาณการเลี้ยงทีหลังเนี่ยมันไม่ยากแต่ขอให้เลี้ยงเป็นในชุดแรกก่อนค่ะ
สวัสดีครับเกษตรกรไทยสร้างรายได้ วันนี้ผมปามาที่ฟาร์มไส้เดือนริมกวงสันกำแพง ครับเดี๋ยวผมจะปาไปฮู้จักครับเจ้าของฟาร์มนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่ออัธยาเจ้าอัธยายานะเจ้าฟาร์มที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 19/1 หมู่ 11 ตำบลบวกค้างเจ้าอำเภอสันกำแพงเจียงใหม่เจ้า
อ๋อครับผมอันเดี๋ยวช่วยรบกวนพี่ปาไปดูฟาร์มหนะครับ
เจ้าอันนี้จะเป็นที่อยู่ของไส้เดือนที่เฮาเพาะเลี้ยงอยู่เจ้า
ครับผม
เนี่ยค่ะเฮาจะเลี้ยงไส้เดือนในกะละมังเจ้าแล้วก็มีบนปื้นตัวปื้นซีเมนต์
ครับ
เจ้าทั้งหมดนี่คือในทุกกะละมังนี้จะมีตัวไส้เดือนอยู่นะคะ
อืม อ๋อ
เจ้า
ที่ไปที่มาของฟาร์มนี่เป็นจะไรครับพี่
ที่มาที่ไปของฟาร์มก็คือจุดเริ่มต้นของฟาร์มเนาะครั้งแรกสุดเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยทำงานประจำเจ้าแล้วทีเนี้ยลาออกจากงานมาเจ้าบ้านทำลำไยนักเนาะแม่เปิ้นก็บ่นเนาะว่าซื้อปุ๋ยมาใส่ลำไยเพราะว่ามันแปลงทีนี้เราก็จะเริ่มว่าเอ๊ะเราจะอย่างใดที่เราบ่ต้องไปซื้อเนาะเราบ่ต้องไปซื้อเคมีที่แปลงๆนั้นเนี่ยนะก็เริ่มเข้าไปศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วมาเจอว่าอ๋อ ไส้เดือนเนี่ยมันก็สามารถทำปุ๋ยได้แฮะ มันเพาะเลี้ยงได้ตัวกะอีเดตอนแรกเราก็เกิดความงงๆแต่ก็เริ่มศึกษามาทีละน้อยทีละน้อยเจ้าแล้วก็เห็นเนี่ยแม่พันธุ์ที่เราได้มาล็อตแรกมาจากภาคอีสานเจ้าแล้วก็เห็นเนี่ย มาลองเริ่มเลี้ยงใน บ่อซีเมนต์กลมๆเจ้าเริ่มจาก3กิโลแล้วก็เราเลี้ยงใน3บ่อ เนาะก็เลี้ยงไปตอนแรกเนี่ยปัญหามันก็มีเพราะว่าเฮาบ่เคยได้สัมผัสว่า ไส้เดือนเนี่ยมันเลี้ยงจะได้เพราะว่าการสอนเนี่ยเจ้าจะตั้งโทรศัพท์เราจะถามคุณลุงตลอดเลยว่าวิธีการเลี้ยงเป็นยังไงพ่องเวลาเราเจอปัญหาเราก็โทรไปถามเปิ้ลเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็บ่ได้เห็นเนาะเราก็ได้เพราะว่าบ่ได้ไปอบรมหรือบ่ได้ไปอย่างมาสักอย่างเราเรียนรู้จากการที่เราแค่สนใจแล้วไปสอบพ่อแม่พันธุ์มานะ
อืม
พอเราเริ่มทำมาปุ๊บเนี่ยค่ะแล้วเอ้ามาได้ปุ๋ยใช้ออกมาเยอะเลยอันเนี้ยก็มันคือปุ๋ยนะตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่แล้วก็เราก็เริ่มเอาไปให้แม่เนาะแม่ใส่เนี่ย ตอนแรกเราจะเอาไปใส่ลำไยก่อนพอใส่ลำไยปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามันต้องใช้ในปริมาณเยอะเพราะว่าอายุลำไยเราเยอะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลยเริ่มที่จะขยายเจ้าเพาะเลี้ยงไปเรื่อยๆเจ้าใช้เวลาอยู่1 ปีนะคะก่อนที่เราจะออกขายเหมือนทุกวันนี้ใช้เวลาเพาะเลี้ยงอยู่1
ครับ
ปีแล้วใช้เองในครัวเรือนเจ้าแล้วก็เราก็เริ่มหาพืชอื่นมาปลูกในสวนเรา
อืม
แล้วก็เริ่มใช้มูลไส้เดือนใส่พืชผลผลิตของเราตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้านี่เป็น ระยะเวลาทั้งหมด5 ปีค่ะที่ทำฟาร์มไส้เดือนแห่งนี้ขึ้นมาเจ้า
อืมตรงไหนครับที่พี่ทำเป็นที่แรกเลยครับที่จุดกำเนิดของไส้เดือนเลย
ที่แรกเนี่ยจุดกำเนิดให้เลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะ อันนี้คือบ่อซีเมนต์ที่เป็นประวัติการที่เราใจเลี้ยงมาตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋อ ครับผม
ค่ะคือบ่อซีเมนต์เนี่ยเลิก3
เริ่มจากกี่บ่อ
บ่อ
สามบ่อ
3 บ่อเนี่ยบ่ได้ซื้อตัวนะคือมีบ่อเก่าของป่อเปิ้นบ่ได้ใจแล้วเราก็เลยเอามาอันนี้เพราะว่าเห็นคุณลุงเปิ้นทำในบ่อแล้วเราก็เลยเอ้าทำในบ่อเหมือนเปิ้นเจ้าแล้วก็
อ๋อ ครับผม ครับ ครับ
ก็เพาะเลี้ยงมานะคะแล้วมันก็ไส้เดือนนี่มันจะขยายพันธุ์เอง
ครับ อืม
มันมี2เพศในตัวเดียวกันนะคะมันบ่จำเป็นจะต้องมีตัวผู้ตัวแม่ไส้เดือนนี่มีเพศผู้กับเพศเมียในตัวเดียวกันแล้วมันจะจับกู้เนาะ
อ๋อครับ ครับ ครับผม
จับกู้ผสมพันธุ์แล้วหลังจากนั้นนะคะมันจะวางไข่แล้วไข่มันจะหลุดออกจากตัวของไส้เดือน
อืมครับ ครับ
ค่ะแล้วไข่นั่นน่ะมันจะมาเจริญเติบโตด้านนอก
ครับ
แล้วมันก็วางไข่ได้แหม
อืม
คือมันก็เลยอาจจะเพิ่มประชากรได้ค่อนข้างจะเยอะเจ้า
รวดเร็วเนาะ
รวดเร็วเจ้า
อืมตั้งแต่มันเริ่มไข่เนี่ยครับจนขายได้เนี่ยมันใช้เวลาเมินกว่าครับ
เจ้า ใช้เวลาประมาณถ้าตั้งแต่เริ่ม วัยเจริญพันธุ์แล้วเริ่มมีไข่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3 เดือน3 เดือนเนี่ยเฮาก็จะได้รุ่นที่เอาไปขายหรือเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์รุ่นต่อไปได้เจ้าแล้วมันก็จะมีลูกน้อยเตยก้นมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นอันนี้ค่ะอันนี้เป็นข้อดีของมันเจ้า
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ ครับอ๋อแล้วก็ตีต่อไปครับหลังจากสามตอนนี้ละแล้วพี่ขยาย
หลังจาก3 ต่อแล้วเนี่ย
ครับ
เอาเริ่มไปเห็นคนอื่นเปิ้นเลี้ยงในกะละมังกันเฮาก็เลยเริ่มห้องเจ้า
ครับผม ครับ
กะละมังเนี่ยเฮาก็อยากค่ะทำเป็นจันง่ายๆเนาะเพราะว่าเฮา
ครับผม
ไส้เดือนนี่มันอยู่ง่ายกินง่ายเจ้าแล้วก็บ่ต้องลงทุนเรื่องโรงเรือนนักอันเนี้
อืม ครับ
ยค่ะเป็นโฮงรถนะ จุดเริ่มต้นจริงๆคือเมื่อก่อนโฮงรถเนี่ยเขาก็เลยดัดแปลงเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ
เอาเนี่ยค่ะทำแบบง่ายๆเป็นจานไม้ไผ่แล้วก็กะละมัง
ขั้นตอนมันเป็นจะไดครับพี่ลองอธิบายให้ผม
ขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยเราจะใช้
ครับ
ขี้วัวเนาะขี้วัวที่เราซื้อมาจากฟาร์มโคนมเนี่ยค่ะเอาไปแช่น้ำก่อน
ครับ ครับผม ครับ
เพื่อให้มันคลายความร้อนกับมันนิ่ม
ครับผม
พอที่ไส้เดือนจะกินได้หลังจากนั้นนะคะเราจะเอาขึ้นจากน้ำแล้วเราจะเอามาใส่ในกะละมังเจ้าใส่ในกะละมังตัวเนี้ยค่ะแล้วปล่อยแม่พันธุ์ลงไปทีเนี้ยหลังจากนั้นน่ะรดน้ำไส้เดือนมันจะทำงานของมันเองเจ้า
ครับ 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 ครับ
คือเรามีเวลาเหลือที่จะไปทำอย่างอื่นอะในระหว่างเนี่ยอย่างที่ว่ารดน้ำเนี่ยจะสักอาทิตย์ละ2
อืม
ครั้งเนี่ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็เก็บมูลนี่เก็บถ้ามันถึงเวลาถ้ามันถึงเวลาจะประมาณเก็บอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ค่ะคือเราใช้เวลาในการทำกับมันเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เจ้า
อืม
มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นแถมได้แถมเยอะเจ้า
ครับอาทิตย์ละครั้งนี่หมายถึงว่าเราสามารถเก็บมูลไส้เดือนเนี่ย
เจ้า
เอาไปขายได้เลยอาทิตย์ละครั้ง
แม่น เจ้าคือเราแบ่งไปเจ้าไส้เดือนเนี่ยมันจะกินข้างล่างและมันขึ้นมาถ่ายด้านบนบนหน้ากระมังเนี่ยจะมีมูลไส้เดือนให้เราเก็บ
อ๋อ แบ่งไป ครับ อ๋อ
เจ้าเราจำเป็นจะต้องรอให้มันกินหมดเนี่ยละมันมีแล้วเราก็
ครับ
เอากรอบไปกรอบไปเงี้ยค่ะเพราะว่าลูกค้าจะมีขายเรื่อยๆใจ
ก็คือหมายถึงว่าเรา เก็บ เก็บหน้าดินเก็บหน้าดินนี่เนาะเพราะว่าหน้าดินเนาะครับผม
เจ้า ใช่เจ้าหน้าดินเจ้าเขาจะเก็บหน้าดินค่ะแล้วก็พอเอาไส้เดือนกินไปละมันพองลงละเขาก็เอาขี้งัวอันใหม่มาเติมแต่เติมแล้วมันก็จะทำงานของมันเอง
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วถึงเวลาเฮาเองเนี่ยเฮาไปรดน้ำเนาะเพราะว่าเฮาเอาเปิ่นมาจำลองเหมือนให้มันอยู่ในดินน่ะเจ้าเฮาต้องให้ความชื้นมัน
ครับ ครับ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะทำงานของมันไปแล้วถึงเวลาเฮาก็ไปเก็บอย่าเจ้า
ครับ อืมครับผม
และตรงนั้นเฮาก็จะเอาไป ขายหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นใส่ต้นไม้บ้านเฮาอย่าค่ะ
ไปต่อเลย ครับหลังจากเราเก็บละเก็บมูลไส้เดือนแล้วเนี่ยครับเราไปทำขั้นตอนไหนต่อครับ
เราจะต้องเอาไปล่อนก่อนเจ้าล่อน
ครับผมครับ ครับเดี๋ยวปาช่วยปาไปดูหนะครับที่สงหล่อน
ค่ะ เจ้า ตรงนี้
ครับผมครับผมนำเลยครับ
ค่ะ
ครับผมหลังจากที่เราเก็บหน้าดินมาแล้วครับ เราไปขั้นตอนไหนต่อครับ
เราจะเอาไปล่อนเจ้าเพื่อล่อนตี้เราจะเอา
ครับผม
เศษตี้ไส้เดือนมันบกินนะเจ้า
ครับผม
เป็นจำพวกขี้วัวพ่องเศษใบไม้ใหญ่ๆพ่องอันนี้มันบกินเจ้าเราจะต้องเอามาล่อนออกค่ะ
ครับ ครับผม
เวลาที่เราเก็บมาจากในกะละมังแล้วนะเจ้า
อืม ครับผม
เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นเครื่องร่อนเจ้า
ครับผม ครับ
มันจะเป็นมันจะใช้ตะแกรง3 มิลนะคะความละเอียดของมันเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะเอาใส่เข้าไปในเครื่องร่อนนี้
ครับ
แล้วก็ร่อนมูลไส้เดือนมันจะลอดตะแกรงลงไปเจ้า
ครับผม
ที่เหลือก็คือ มันจะเป็นเศษขี้วัวที่มันกินมาหมด
ครับ
กับมีตัวไส้เดือนติดลงไปพ่องจ้ะเขาก็เอากลับไปเลี้ยงใหม่
อืม
เนี่ยค่ะ
คือเศษมันก็จะตกมาเองนะครับเนาะ
เจ้าเศษมันก็จะตกลงไปเจ้า
อ๋อไอตัวนี้เขาก็เอาไปเลี้ยงใหม่ได้
จะเอาตัวมันไปเลี้ยงใหม่แล้ว เศษพวกนี้เราก็เอาไปใส่ต้นไม้เจ้า
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็จะได้ค่ะได้อันนี้คือมูลไส้เดือน
เดี๋ยว ครับผม
นี่มูลไส้เดือนลักษณะของมูลไส้เดือนคือมันจะนุ่มเจ้าแล้วมันจะฟูมันจะบ่เหมือนขี้วัวตอนที่เราให้มันกินไปครั้งแรกเนาะ
ครับ ครับผม
เจ้ามันจะเป็นแบบนี้นุ่มๆฟูๆอย่างนี้เจ้า
อืมครับ
อันนี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยเจ้า
ครับผม ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
อืม
ทีนี้ก็เราก็เอาพึ่งไว้
สามารถ อ๋อพึ่งไว้ก่อน
เจ้าเพื่อให้ความชื้นมันน่ะ ลดลงก่อน
ครับผม
เจ้าแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปบรรจุถุงขายเจ้า
ครับผม
ค่ะ
อืม จุดถุงขายอันกิโลต่อใดครับ
ที่หน้าฟาร์มขายกิโลละ10 บาทเจ้า
ก็คือเขาขายให้คนในแถวชุมชนแถวในบ้านเขาเนาะ
ใช่เจ้าใช่เจ้าค่ะเพราะคืออยากให้
อืม
คนในชุมชนน่ะลดการใช้เคมีลงเจ้าแล้วก็เราก็เลยขายในราคาที่เราอยู่ได้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามันราคามันเต้ากับเคมีอ่ะเจ้า
ครับ
คนเปิ้นจะหันไปใช้เคมีกันเราก็เลยใช้วิธีการอ่ะราคาที่เราพอจะอยู่ได้แล้วคนซื้อซื้อได้เจ้า
แล้วก็นอกจากมูลไส้เดือนแล้วพี่ยังทำอะไรอย่างแหมครับ
เราจะเพาะกล้าผักนะคะเอา
ครับผม
ใจมูลไส้เดือนตัวเนี่ยค่ะไปต่อยอดเนาะโดยการที่เราจะเพาะกล้าไม้เจ้ากล้าไม้กล้าผักนะคะ
ครับ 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 ครับผม
อย่างนี้แม่เปิ้นก็จะทำเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพืชผักในครัวเรือนเจ้า
ครับ
จะเป็นกะเพราโหระพาบะเขือส้มเนี่ยค่ะดอกแคบะกล้วยเตดคือทุกอย่างเจ้าที่เราสามารถเพาะได้แล้ว
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยลูกค้ามาต่อยอดให้เราคือว่าเปิ้นอยากได้ต้นอะไรอย่างเปิ้นจะมาสั่งเราไว้อะค่ะอยากได้ต้นอันนั้นเนอะกี่ต้นเนี่ย100
ครับ ครับ
ต้นกา10 ต้น20 ต้นเนี่ยค่ะเราก็จะไปหาแล้วลูกค้าเปิ้นจะรอเจ้าอันนี้เป็นรายได้ส่วนหนึ่งเจ้าที่เราสามารถเอามูลไส้เดือนมาต่อยอดได้แล้วเห็นเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
มันจะเป็นงานสำหรับแม่เนาะจริงๆแล้วงานสำหรับแม่เปิ้นเบาๆเพราะว่าแต่เดิมน่ะเปิ้นก็ทำเกษตรอยู่แล้วแล้วเราก็เลยหันมาให้เปิ้นย่างใดไปให้เปิ้นได้ออกแดดอย่าเจ้าแล้วให้เปิ้นมีรายได้ใช่เจ้าให้เปิ้นมีรายได้นะคะ
ครับ ครับผม อืม เป็นธุรกิจในครอบครัวเนาะ
เจ้า
ยังกล้าพักเนี่ยครับกล้าดอกเอี้ยนะครับ
เจ้า
ขายจะได้ครับเนี่ย
ขายถ้าเราจะขายตั้งแต่ต้น5 บาทเจ้าถ้าใหญ่หน่อยก็10
ครับ
บาทอย่าค่ะ
อืม
คือจากเฮาถ้าต้นกล้าจากเฮาเนี่ยมันคือออร์แกนิก 100% เฮาจะบ่มีการใช้เคมีเลยแม้แต่น้อย
ครับผม
เจ้าถ้าลูกค้าเอาไปปลูกเนี่ย ก็มั่นใจว่าอ๋อได้กินผักเนาะที่มันปลอดสารพิษจริงๆเนี่ยค่ะ
ครับ อันนี้เขาก็มาในส่วนของโซนของพืชผักสวนครัวเนาะแล้วก็ไม้ประดับไม้อย่างต่างๆอันนี้ก็คือ ผลผลิตจากมูลไส้เดือนเหมือนกัน
เจ้าแม่นละเจ้าทั้งหมดนี่เราใช้มูลไส้เดือนเป็นส่วนผสมค่ะแต่ส่วนผสมแม่ก็จะผสม
อืม อืม ครับ
แล้วก็ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเพาะ นะคะก็จะมีอย่างละอันนั้นนิดในนี้หน่อยคือลูกค้าส่วนใหญ่นะคะเปิ้นจะพอใจในก้าไม้ของเฮาเพราะว่าเปิ้นบ่ต้องออกไปซื้อติดไกลๆละ
ครับ ครับ ละ
ในชุมชนเปิ้นนะคะเปิ้นจะในหมู่บ้านใกล้ๆก็เริ่มมาแล้วเจ้าตอนนี้เปิ้นเริ่มรู้ว่าเฮามีเพราะว่าลูกค้าเปิ้นบอกต่อเจ้า
อืมปากต่อปาก
ว่าบ่ต้องไปซื้อไกลๆแล้วเนอะที่นี่ก็มีขายอยากได้อย่างก็มีอะค่ะ
อืม มีหมดนะครับเนาะ
มีหมดเจ้า
เฮาสามารถทำตามออเดอร์ลูกค้าได้
ได้เจ้า
ลูกค้าใครได้อย่างก็บอก
แม่น
ขอบอก
บางคนเอา9,000มาฮื้อก็มีเจ้าเอาเมล็ดมาฮื้อแล้วฮื้อเฮาเพาะใหญ่มาจะมาเอาอะค่ะ
อ๋อ ครับ ลูกค้าที่เพิ่นซื้อไส้เดือนมูลไส้เดือนไปเนี่ย
เจ้า
นอกจากมูลไส้เดือนแล้วซื้อไปใส่ต้นไม้แล้ว
เจ้า
ตัวไส้เดือนครับ
เจ้าตัวไส้เดือนนี่
เพิ่นจะซื้อไปอย่างพ่องครับ
เปิ้นจะซื้อไปตกป่าเจ้าลูกค้ากลุ่มตกป่า
อ๋อ อ๋อ ครับผม
เอาเท่าไหร่ค่ะ
40ครับ ใส่ถุงถุงละ60
เจ้า
2ถุงนะครับ
40อันนี้ก้อนนี่40นะไอ้เนาะ
อ๋ออันนี้คือเขาก็มา
เจ้า
แยกตัวมาวางไว้ที่นี่เนาะครับ
แม่น เฮาจะเลือกตัวที่ขนาดที่เป็นไซส์ตกป่าให้ลูกค้าเจ้าเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีลูกค้าตอนเข้ามาซื้อเจ้า
อ๋อครับ ครับ
ถ้าส่วนใหญ่นี่จะเป็นวันหยุดเนาะที่เปิ้นหยุดงานกันเนี่ยค่ะหยุดงานแล้วเปิ้นก็มาซื้อไปตกป่า
ครับผม ครับ อืม ก็ สมัครก็จะซื้อไปตกป่าก็ครับหรือว่าซื้อไปอย่างผมครับ
เจ้าซื้อไปตกป่าค่ะ ซื้อไปตกป่าแล้วก็จะมีลูกค้าที่ซื้อไปเพาะเลี้ยงเพื่อผลิตปุ๋ยใช้ในครัวเรือนเจ้าเพราะว่ายุคสมัยปัจจุบันอ่ะลูกค้าบ่อยากกินผักที่มีเคมีเนาะ
อ๋อ ก็สะดวกดีนะครับเนาะเราไม่ต้องไปขุดเอง
แม่นะคะ
อ๋อ
เวลาที่ลูกค้ามาซื้ออาจารย์เขาก็จะเผื่อเนาะ
เอาก็คือบ่ต้องจ้างกิโลแล้วเอา
แม่นเจ้า
ใช้ความรู้สึก
ใจ
ลูกค้าคนสนิทลูกค้าประจำเขาก็เพื่อพ่องเองนะครับเนาะ
<laughs> เจ้า
อ๋อ
จะมีเปิ้นเขาว่าจับมันตึงวันน่ะเนาะเหมือนตาจ้างอ่ะมือ
ครับผม ครับอันนี้ถุงตัวใดครับ
อันนี้เปิ้นซื้อถุง60 บาท2ถุงและในอันนี้40 บาทเจ้า
อ๋อก็คือจะเอาตัวใดก็ได้
จะได้ก็ได้ตั้งแต่ 10 บาทขึ้นเจ้า
อ๋อครับผม ครับผม
จะได้ก็ได้อะเจ้า
ลูกค้าก็จะ walk in เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เจ้าใช่แล้วค่ะลูกค้าจะ walk in เข้ามาเองเจ้า
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าแล้วก็ลูกค้า ตกป่าเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่นะเจ้าเปิ้นจะบอกปากต่อปากกันเพราะว่าบ่ต้องไปขุดนะบ่ต้องไปขุดแล้วก็ที่นี่มาก็มาแวะก่อนแล้วก็ไปตกป่าอย่าค่ะ
อืม ครับ แม่น อืมครับก็คือรายได้ ส่วนมาก
เจ้า
รายได้ส่วนมากของฟาร์มเขาเนี่ย จะเป็นอย่างครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขายแม่พันธุ์คือขายตั๋วไส้เดือนเนี่ยนะคะจะมีลูกค้า walk in เข้ามาทุกวันเลยเจ้า
แล้วในส่วนของ มูลไส้เดือนแล้วครับ
ถ้ามูลไส้เดือนเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ
อืม
เจ้าที่เปิ้นเกยใจค่ะเกยใจแล้วเปิ้นจะสั่งไว้
ครับ ครับ
เปิ้นจะโทรมาล่วงหน้าก่อนค่ะว่าจะเข้ามาเอากี่กระสอบเนี่ยค่ะ
ครับ
100 กิโลกับ5กระสอบจะใส่ถุงเป็นกระสอบถ้าจะบะมีแบ่งขายเป็นแพ็กเกจถุงเล็กๆเพราะว่าเราขายในราคาส่งลูกค้ามาจะเอากี่กิโลเขาก็ตักใส่ถุงเลยตักใส่กระสอบเลยอะค่ะ
ครับ อืมครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของกะละมังกันครับพี่
เจ้า
ต้นทุนนะครับต่อกะละมังเนี่ยครับต่อใดอะครับพี่
ถ้าอย่างกะละมังเนี่ย ที่ฟาร์มเราก็ขายเป็นชุดทดลองเลี้ยงสำหรับคนที่มือใหม่แล้วอยากลองแล้วบอกฮู้จะเริ่มต้นอย่างใดเลยเนี่ยในหนึ่งกะละมังเนี่ยค่ะเราจะขาย170
ครับ
บาท
ครับ
เจ้า170 บาทเนี่ยจะมีกะละมัง1ใบมีขี้วัวที่แช่น้ำแล้วมีตั๋วไส้เดือนอยู่3ขีดเราจะขายกะละมังละ170
ครับ
บาทถ้าลูกค้าอยู่ไกลเนี่ย
ครับ
ยังบริเวณรอบๆเรามีบริการส่งเจ้าส่งนี่คือถ้าลูกค้าซื้อไส้เดือนตั้งแต่1 กิโลขึ้นไปเราจะมีบริการส่งถึงหน้าบ้านเจ้ามี Delivery เจ้า
อืม ถ้าลูกค้าซื้อไส้เดือน1 กิโล
เจ้า
ใน1 กิโลนั้นมันจะมีอย่างพ้องครับ
ตัวแม่พันธุ์ล้วนๆเลยลูกค้าเอาไปเตรียมอุปกรณ์เองนะเราจะขายกิโลละ400
อ๋อ ครับ
บาท
ครับ
แต่ถ้าเป็นชุดเนี่ยค่ะ
ครับ
ยกไปเลี้ยงต่อได้เลยเนี่ยเป็นชุดทดลองเนี่ยเราจะขาย500 บาทพร้อมกะละมังพร้อม ขี้วัว bedding เรียบร้อยเลยยกไปแล้วลูกค้าหดน้ำอย่างเดียวเจ้า
อืมนี่อู้ถึงว่าขายเป็นกิโล
แล้วเราจะขาย ใช่ค่ะ
นะครับถ้าพร้อมกะละมัง500
เจ้าถ้าเป็นก้าตัวไว้
คืออุปกรณ์ครบชุดเลย 500
เจ้าครบชุดเลยค่ะต่อ 3กะละมัง
ห้า อ๋อ500นี่คือ 3 กะละมัง
ได้ 3 กะละมังค่ะ
โอเคแล้วก็
ถ้าหนึ่งกะละมัง
ถ้าตัวบะได้เพียวๆเนี่ยโลละ
400 บาท
400 อ๋อแต่ถ้าเป็นชุดคิด
ค่ะ
กะละมังละ
170 บาทค่ะ
170 บาทอ๋อพี่อันเดี๋ยวพี่จะไปพอไอการเอาขี้วัว
เจ้า
ไปปะท้องอย่างว่าไปคลายร้อนออกคลายความร้อนออกคือกำเดี๋ยวพี่ช่วยปาไปพอหน่อยครับ
เจ้า เจ้าเดี๋ยวมาตรงนี้
ครับ
เราจะ มีบ่อแจ้ขี้วัวค่ะ
ครับผม
บ่อแจ้ขี้วัวนี้เนี่ยค่ะเราจะเอาขี้วัวที่เรา
ครับ
ได้ซื้อมาจากฟาร์มโคนมค่ะเอามาแจ้น้ำเจ้า
ครับ ครับ
แจ้น้ำเพื่อแบบว่า เทแจ้เลยก็ได้หรือจะแจ้ทั้งกระสอบอย่างไรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเราเจ้า
ครับ
เนี่ยค่ะแจ้น้ำไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
3 ถึง 5 วันเจ้า3 ถึง 5 วันเพื่อให้มันคลายความร้อนออกแล้วก็เพื่อให้
อืม อืม
ขี้วัวเนี่ยมันนิ่ม
ครับ
นิ่มปกติไส้เดือนจะกินได้ถ้ามันแข็งเนี่ยไส้เดือนมันจะบกินเจ้าจะบกินมันแล้วก็ทิ้งเศษไว้ให้เฮาตอนที่เฮาไปร่อนออกเนี่ยค่ะคือไส้เดือนจะบกินเนี่ยค่ะจะมีลักษณะยุ่ยๆ
ครับ อืม ก็คือถ้าเฮาบ่แจ้เนี่ยเฮาสมมุติเฮาได้
เนี่ย
ขี้วัวมาใหม่ๆเลยปุ๊บเอาลงเลี้ยงไส้เดือนเลย
เจ้า มันอยู่ได้มันจะฮ้อนค่ะไส้เดือนจะไตออก
มันจะฮ้อน ไส้เดือนตายเลย
มันบ่ตายค่ะแต่มันจะไตออก
อ๋อ
ที่เป็นคำว่าไส้เดือนหนีอ่ะคือกรณีนั้น
ก็คือ อ๋อก็คือมันร้อนเนาะแต่มันบ่ทำให้ไส้เดือนตายแต่มันทำให้ไส้เดือนไตออก
ใช่ เจ้า เราเอาเปิ้นมาเพาะเลี้ยงเราก็เลยต้องจำลองที่อยู่ให้เปิ้นเหมือนกับว่าเปิ้นอยู่ในดินน่ะเจ้า มันจะต้องมีความชื้นปอมีอาหารให้เปิ้นเนี่ยค่ะเราถึงจะได้ผลผลิตเจ้า
ครับ ซึ่ง สิ่งที่ตอบโจทย์ในการเลี้ยงไส้เดือนนั้นก็คือขี้วัวเนี่ยนะครับเนาะ
ใช่อันนี้ขี้วัวนี่เป็นอาหารเลยเจ้าเป็นอาหารของไส้เดือนเลยเป็น
ครับ เป็นทั้งอาหารและที่อยู่
ใช่เป็นทั้งอาหารและที่อยู่จะเป็นสิ่งจำเป็น
ครับผม
ในการเลี้ยงไส้เดือน
คือ
นะคะ
สิ่งสำคัญเลยว่าอัน
ใช่เจ้า
ครับผมในส่วนนี้พี่ขยายใหม่ขยายเพิ่มเนาะ
เจ้าอันนี้จะทดลองเลี้ยงกับปืนเจ้าอันนี้คือที่เฮาทำปืนซีเมนต์เนี่ยยังไม่เคยลองนะคะอันนั้นลองแบบน้อยๆเนาะเฮา
ครับ ครับ ครับผม
จะเลี้ยงแบบพื้นซีเมนต์แล้วก็ทำยาวๆเอาลงพื้นไปเลยเจ้าเพราะว่าข้อดีของการเลี้ยงปืนเนี่ยคือ
อ๋อก็คือเอาลงพื้นเลย อ๋อ ครับผม
ไส้เดือนมันสามารถเคลื่อนไหวได้ไปได้ไกลแต่ถ้ายังในกะละมังในพื้นที่มันน้อยเนาะมันอาจจะทำให้การเจริญเติบโตของไส้เดือนช้า
ครับ อ๋อ อืม
ค่ะถ้ามีพื้นที่ก็
ก็
คิดว่าเลี้ยงบนพื้นน่าจะดี
อืม หมายถึงว่าในพื้นที่ ปูนทั้งหมดเนี่ยครับ
เจ้า
พี่จะเอาลงแบบลงพื้นดินเลย
ใช่ เจ้า
ก็คือแบบแบ่งเป็นล็อกละ
เจ้าลง
คือแบบกว้างๆเลย
เจ้าลงแบบเพื่อมันเป็นล็อกๆไปเหมือนคะนาเจ้า
ครับผม
เพื่อให้เราเก็บได้ง่ายเพื่อเราเก็บได้ง่าย
อ๋อ อืมครับครับก็คืออยู่ในช่วงจะทดลองทำอยู่
แม่นค่ะแม่นเจ้า
ครับผมก็คือปืนนี่ก็คือปืนปูนนี่เลยก็ครับ
ปืนปูนนี่เลยเจ้ามันปืนปูนน่ะมันเก็บความชื้นได้ดีอ่ะมันเก็บความชื้นได้ดีแล้วใช่แล้วมันระบายน้ำได้ดีตัวเจ้า
อืม ครับมันเย็นเนาะ ครับ ในส่วนของรายได้นี่ทั้งหมดนะครับต่อเดือนนี่ครับรายได้ตกประมาณเท่าไหร่ครับพี่
รายได้ของฟาร์มทั้งหมดอยู่ที่เฉลี่ยเดือนละประมาณ 30,000 บาทเจ้าต่อเดือนค่ะ
แล้วถ้าเป็นวันละครับ วันหนึ่งนี่ตกประมาณเท่าไหร่
ถ้าวันเนี่ยก็ถ้ารวมๆเนี่ยถ้าขายโดยเฉลี่ยก็จะประมาณวันละ 1,000 บาท
อืมก็คือบวกลบแล้ว
แต่ว่าเราต้องเข้าหาลูกค้าค่ะมี
ครับ
Delivery มีส่งถึงบ้านเนี่ยค่ะเรา
อืม
ต้องเพิ่มยอดขายของเราเองตัวเจ้า
ในส่วนของการตลาดครับพี่มีการตลาดอย่างไรครับ
การตลาดช่องทางการจำหน่ายเนี่ยค่ะลูกค้าจะทักมาตามข้อความบางคนก็จะโทรมาอย่างค่ะถ้า
ครับ
เฮาที่นี่พยายามจะทำให้ เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจในการเพาะเลี้ยงไส้เดือนเจ้า
ครับ ครับ
บางคน
อืม
ลูกค้าบางคนเนี่ย ถามว่ามาแอลบ่ได้ได้ก็ได้เจ้าที่นี่ยินดีเจ้ายินดีที่จะเผยแพร่ความรู้ให้ลูกค้ามาดูก่อนหรือว่ามันจำเป็นจะต้องว่าเข้ามาแล้วจะต้องซื้อบ่ใจนะคะ
ครับ ครับผม
มาแอลได้เจ้ามาดูก่อนว่าความเป็นไปได้ของเฮาอ่ะมันจะได้ก่อค่ะ
ครับ พี่พอจะฝากอย่างเฮ้อสำหรับคนที่สนใจการเลี้ยงไส้เดือนหรือเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจการเลี้ยงนะครับพี่มีอย่างจะฝากก็ครับ
ข้อแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มลองเลี้ยงนะคะ หรือว่าต้องการคิดว่าโอ๊ยฉันจะทำเป็นธุรกิจใหญ่ๆเลยนะเจ้าจากประสบการณ์ 5 ปีที่ผ่านมานะคะ จะขอแนะนำว่าควรจะเริ่มต้นหัดเลี้ยงในปริมาณน้อยๆก่อนเจ้าเพื่อให้เฮาได้รู้จักไส้เดือนว่ามันอยู่มันกินแบบไหนให้ศึกษาพฤติกรรมของมันก่อน แล้วปัญหาในระหว่างการเลี้ยงมีอะไรอย่างพ่องเนี่ยค่ะฮือทำจุดเนี้ยฮือได้ก่อนเจ้าแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณ ถ้าเราจะเพิ่มปริมาณการเลี้ยงทีหลังเนี่ยมันไม่ยากแต่ขอให้เลี้ยงเป็นในชุดแรกก่อนค่ะ
ครับสุดท้ายแล้วครับพี่ ช่วยฝากช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่สนใจหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อฟาร์มนะคะ จะมีทาง เฟซบุ๊ค เนาะทางเพจฟาร์มไส้เดือนริมกวงสันกำแพงค่ะ แล้วก็ เบอร์โทร 085-521-3597 แล้วก็ LINE ค่ะ LINE ที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยค่ะ
ครับผมครับสุดท้ายเกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาให้ความรู้เฮาขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ